ในจักรวาล ROV เนี่ยก็มีตัวละครหลายตัวมากเลยนะครับผมแต่ก็ไม่วายที่จะมีตัวละครที่ทุกคนชอบเล่น และก็ตัวละครที่ทุกคนเคยเป็น main มันมาก่อน อย่างผมเนี่ยก็เรียกได้ว่าทุกคนก็รู้จักผมมาจาก Ryoma กันซะส่วนใหญ่เลย และในวันนี้เนี่ย Ryoma ก็เออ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 โดน nerf ว่าเป็นยังเขาเข้าใจเขาสิเล่นเจ้าของคือเก่า
ขั้นเทพเว็บคู่ใจสายเติมเกมรวมมิตรทุกเกมที่คุณกำลังเล่นในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็น ROV Free Fire FIFA Speed Drifter รวมถึงบริการขายไอเทมโค้ดเกมต่างๆ สามารถแวะเข้าไปชมได้ในเว็บขั้นเทพ .in .th by admin เต้ยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับรายการสาระไม่มีพี่แค่อยากเล่นนะครับ <laughs> เฮ้ยแจ่มว่ะรายการนี้คิดออกเมื่อกี้เลยเนี่ยโอเคนะครับผมวันนี้เรามาเล่น Ryoma offlane นะครับหลังจากโดน nerf หนักมากไปนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่า damage หายกันไปกระจุยกระจายเลยนะครับผมแล้วก็ในคลิปนี้เนี่ย อ่าผมรู้สึกว่าผมจะเจอ เอฟ ซี ผมด้วยนะฮะเป็น Riktor เลยอ่า Riktor Riktor off Riktor roaming เออเพราะว่าเขาทักผมตั้งแต่ตอนเลือกตัวละครเลยนะฮะว่าพี่อัดคลิปหรือเปล่านะฮะนี่ผมไม่กล้าตอบอ่ะ <laughs> ผมไม่กล้าตอบเพราะว่าถ้าผมตอบไปเนี่ยผมแพ้นี่ขายหน้าเลยเนี่ย อือเจอ เอฟ ซี นี่คือมันเก่งเว้ยท่านผู้ชมท่านผู้ชมเข้าใจอารมณ์นี้ปะ อ่า แต่เราต้องช่วยเอเลนดอร์ฟาร์มก่อนแทงไปแล้วก็ฟาดไปหนึ่งทีเราเจอน้องแม็กนะฮะแม็กนาโน ผมรู้คุณก็ใช้ผมรู้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหไม่ได้เล่นนาน โอ้โหลาก skill ไปทางหนึ่งแต่แทงไปทางหนึ่งคืออะไรครับ น้อยใจผมแล้วละฮะ <laughs> คุณ Ryoma คุณน้อยใจผมแล้วเหรออย่าเพิ่งน้อยใจผมดิ อือ โอ้โหเจ็บเลยเจอแม็กช็อตไป เอาใหญ่อุ้ยอุ้ย อุ้ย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 ยังไงอุ้ยอุ้ยอุ้ยเออเดินป้อมไปสองดอกตามติดตามติดชีวิตเปลี่ยน สีไปสายพ่อหนุ่มแม็ก พ่อหนุ่มแม็กเจอ step เทพ ในการ flicker อ่าไปช่วยไม่ได้นะเพื่อนไม่มีเลือดแล้วขอดันเลนดีกว่านะ <laughs> เหมือนจะมีโอ้โหสงครามอะไรกันวะเนี่ยเอ้ยเอเลนดอร์ฆ่าได้รัวๆฮะท่านผู้ชม โอเคโอเคโอเค ตีนกจ้าตีนกจ้า เฮ้ยเรียกได้ว่าช็อตนี้เนี่ยแม็กเขาซ่าเองนะท่านผู้ชม <laughs> แม็กเขาซ่าเองนะเขากระโดดมาตีลังกามาหาผมในป้อมสองรอบแล้วก็โดนป้อมยิงไปสองรอบโอ้โห ไม่ว่าพ่อหนุ่มแม็ก อะไรมันจะขนาดนั้นเนี่ยอยากจะฆ่าผมขนาดนั้นเหรอครับเราต้องเล่นให้เป็นธรรมชาติที่สุดนะฮะปกติผมจะเวลาผมอัดคลิปเนี่ยผมจะชอบแบบ โซโล่นะฮะท่านผู้ชมไม่ก็เล่นกับเพื่อนที่ผมรู้จักจริงๆนะฮะเฮ้ย แต่พอแบบกดโซโล่มาแล้วแบบมี เอฟ ซี ในทีมเนี่ยคือเหมือนเราโดนจ้องเลยท่านผู้ชมท่านผู้ชมนึกภาพออกแบบว่าเราไปรายงานหน้าชั้นเรียนปะแล้วแบบอ่า มีคนแบบจ้องเราเยอะๆอ่ะเออเรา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  เกมนี้เป็น Airi ป่าด้วยนะฮะท่านผู้ชมอู้เรียกว่ายากลำบาก มันต้องดันเลนซ้ายดันเลนขวาเอ้ยไม่ใช่ซ้ายกลางซ้ายกลางรัวๆอุ้ยแม็ก ulti ไม่นะมันอือหือมันไปแล้ว ตาม ไปจะเอ้ยหูยไม่ข้ามได้ไงเนี่ย โอ้โห โอ้โห อุ้ยมันไปชนเพื่อนเราเออฆ่าได้ อ่าถ้าเอาเอาอะไรวะเนี่ย เมื่อกี้ Riktor บอกว่าถ้าจะลงคลิปก็เอาลงด้วยนะเอาผมออกคลิปด้วยนะว่างั้นโอเค แต่ใส่ก่อน เฮ้ยจิ๊บปั๊บปุ๊บปุ้งตับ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 โอ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้โหสองรอบ ทั้งดาวกระจายทั้งเรียกได้ว่าเฮ้ยแข็งว่ะแข็งว่ารอแข็งเสร็จ มันจะตายแล้วเพี้ยนเออโอ้โหเอา เดี๋ยวคนตายเป็น Airi สัก <laughs> อีเมดมันไม่ตายเฉย โอ้โหได้ไง โอเคฮะเดี๋ยวเขากลับบ้านไปละ แม็กดาเลนเราอยู่แม็กดาเลน แม็กดาเลน แม็กราเรนไม่ใช่แล้วอันนี้ยี่ห้อรถ ฮึบป้าบ หลบ หลบอือหือเราต้องหลบการช็อตของแม็กนะฮะท่านผู้ชมเพราะว่าเวลาที่ ไอ้แม็กมาช็อตเราเนี่ยท่านผู้ชมเราจะดูดเลือดไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะฮะเพราะว่ามันเป็นการตัดเลือดนะ อ่า skill พวก regen เลือดเนี่ยจะเบาเบาเบาแบบเบาเบาแปลกๆอุ้ย โอเคเกมนี้ฝั่งตรงข้ามเป็น Airi ป่านะท่านผู้ชมเรียกได้ว่าผมก็เพิ่งทำคลิป Airi ไปเมื่อประมาณสองวันก่อนเองฮะท่านผู้ชมโอ้โห Airi มาอีกแล้ว <laughs> ทำไมทำไมกันถึงเอา Airi มาป่าโอ้โหไม่รู้อย่างนั้นเหรอว่า Airi เนี่ย Airi ป่าเนี่ยมันเล่นยากนะมันยากเพราะอะไรมันยากเพราะ ulti มันนาน <laughs> จะเข้า fight แต่ละทีนี่ถ้า ulti ว่าวนี่คือหมดแล้วนะ โอเคแทง mage ครับผมอุ้ยสวนว่ะ โอ้โหแต่เพื่อน save my life save my life ครับเสียบไปเวเลส น้องเวน้องเวอุ้ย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 มันจะเจ้า ว้าวเดี๋ยวเดี๋ยวปั๊บ ขอแทงดูเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะตายจะตายเออ ไปช่วยบ่ได้นะครับ เล่นกันเอาเองนะครับไปช่วยบ่ได้แล้วเออตายรัวๆ <laughs> เมื่อกี้ไฟกันดูเดือดแล้วแม็กบินผ่านหน้าเรา โอ้ยเฮ้ยเอเลนดอร์ฆ่าได้ว่ะท่านผู้ชม ว้าว quadra kill เอาไลท์ไปเลยเพื่อนแจ่มแมวว่างั้น เดี๋ยวมาบอกอ้าวอ้าวอ้าวมายังไงนี่ลูกพี่อุ้ยแทงคนละด้านซะงั้น อย่าอย่าอุ้ยมัน แรงอย่างนั้นเหรอแลกเลือดหน่อยแลกเลือดหน่อย โอเค น้องแม็ก น้องแม็กอย่างนั้นเหรอ ผมมาอยู่นะเอเลนดอร์ผมมาอยู่นะเอเลนดอร์คุณผลักมันทำไมเนี่ยเอเลนดอร์คุณผลักมันทำไมแต่มันก็ตายอยู่ดีครับ อุ้ย เดี๋ยวนะผมดูคลิปพี่ทุกวันโอ้โหเดี๋ยวอย่ามากดดันพี่ตอนนี้เดี๋ยวน้อง <laughs> อย่าเพิ่งมากดดัน เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเล่นไม่ออกหรือกูแพ้ โอเคฮะ ดันเลนต่อไปไม่รู้ว่าแม็กอยู่ไหนเนาะแม็กนาโน อุ้ย หลบปับปับอย่าโดนอย่าโดนดาวกระจาย Airi ก็พอ เจ้า Airi ผมรู้ผมรู้ step คุณหมดแล้ว Airi เพราะว่าผมก็เล่น Airi อยู่เหมือนกันเกลี้ยงเลยครับมาเคลียร์กลางให้เพื่อนก่อนครับ น่าจะลงไปล่างไปล่างเบิดเลยไม่เห็นแม็กนะอุ้ยแม็ก เก็บก็คือยีฟิกเกอร์นี้โอเคเฮ้ยหลบหลบหลบอ่า น้องแม็ก น้องแม็กจะตีบ้านผมแล้วท่านผู้ชม ไม่ อย่า อย่าทำบ้านหนู อุ้ยมัน ulti อีกแล้วว่า เขาไม่ล็อกเราแน่นอน นั่นไงกูว่าแล้วไปแล้วแงนล็อกใคร ล็อก อ้าวไปไม่ถึง <laughs> ไปไม่ถึง หยุดที่กลางทาง น้องแม็กนาโน โอเค ตอนนี้แม็กเริ่ม แม็กเริ่มแบบหวั่นไหวใน damage ตัวเองแล้วฮะ รู้สึกว่าเข้าทีไรนี่กูตายตลอดว่างั้นแม็กบอก โอเค ถ้าเขาไปบ่อยๆแบบนี้ท่านผู้ชมเขาก็เสีย creep นะ เฮ้ย นี่ผมเวลเก้าแล้ว ผมเวลเก้าแล้วแม็ก แม็กยังไงอะแม็ก แม็กยังไงอะ รู้สึกมันแทงเบาจังวะ Ryoma เนี่ย ฮะ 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 ปั๊บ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 โช อืมไม่ตายหมดละ skill ผมก็หมด ตามไม่ได้ฮะ นี่ รู้หรือเปล่าว่าถึงโดน nerf ไปข้าก็ยังแรงกว่าเจ้านะแม็ก <laughs> แต่ยังไม่โดนเขาไอ้นี่วะท่านผู้ชม ยังไม่โดนเขาล็อกว่ะ เพื่อนเราบอกสลับโอเคครับกำลังไปครับ Airi อยู่ตรงนี้ใกล้ๆใกล้ๆเฮ้ยเขามาอะไรอ่ะไอ้เขามาทำไมเนี่ยอ้าว โอ้โหทำไมฝั่งตรงข้ามมาเล่นแปลกๆวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย คุยลึก ลึกแล้วลึกแล้วครับผม อ่าไม่ต้องจมน้ำก็สามารถลึกได้ครับผมตะกะอาวีฮะ <laughs> มูรามาสะมาครับผมเอ้ยผมอยากออกเซตนี้อยู่นะท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวผมได้มูราก่อนแล้วก็ได้กันเวทนะฮะชิ้นสุดท้ายผมจะไปออกเป็นเอ่อ ดาบเหลืองหอกเหลือง Spear of Longinus นะฮะคือเป็นสามเจาะเกราะนั่นเอง เฮ้ยอยากเล่นเซตนี้ไม่ได้เล่นมานาน สามเจาะเกราะนะฮะ Broken Spear มูรามาสะแล้วก็อ่า Spear of Longinus นะฮะเออ เรียกว่าน่าจะ support ทีมได้ดีมากๆ Spear of Longinus นี่เป็น item ผมว่าเป็น item support ทีมนะฮะที่บวกเลือดให้เรานิดหน่อยอุ้ย อู้พอเวลาเราตีไปแล้วเนี่ยเกราะฝั่งตรงข้ามจะลดนะ เอเลนดอร์ทิ้งผีเสื้อแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเอ้า เป้าโอ้โห ช่วยบ่ทัน โอ้โหทิ้งผีเสื้อแต่โอ้โหโดน ulti Airi กับผีเสื้อไม่ได้ เฮ้ยมันเสีย flick เฮ้ยมันเอาลูกบอลไปนู่นแล้ว เอออุ้ยโอ้โหโคนแรงจังวะโทรนทรอน ทำไมมึงแรงจังพี่ <laughs> มึงบัฟมาเหรอแพทเนี่ย โอ้มันยิง mage แป๊บเดียวตายเลยอ่ะท่านผู้ชมทรอนเราอะ นี่ขนาดมันไม่ได้ปานะท่านผู้ชม Airi ไปพูดแล้ว Airi ไปเลนบนแล้ว ตาม Riktor ไปกันอยู่โอเค เราเข้ากลางดีกว่าฮะ สามสอง แวบปั๊บโชะปั๊บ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 นี่หุยเจ็ดเจ็ดหุยอ้าวหลุดได้ไงวะ โอ้โห <laughs> Aleister เรา ulti หลุดได้ไงวะเมื่อกี้ดูไม่ทัน เปิด ulti อีกแล้วว่ามันล็อกใครเนี่ย ล็อกใครเนี่ย ว่าล็อก Aleister แน่เลย มันยังไม่ล็อกฮะท่านผู้ชมตามันยังไม่หายไปนะ โอ้ยมันล็อก Riktor ท่านผู้ชม โอ้โห ตามไปช่วย ตามไปมันจะมามันกล้ามาไม่กล้ามาไม่กล้ามา Airi ก็วิ่งอยู่เป็นหนังอินเดียเออตาย อ้าวสรุปไม่มีใครได้ assist <laughs> <laughs> สรุปตามฆ่า Airi กันทั้งทวีปไม่มีใครได้ assist Aleister เป็นคนฆ่าไป โอเค ออกทอยมาก่อนฮะท่านผู้ชม ดาบแดงผมจะไม่ออกนะผมจะออกเป็นลองกินุสนะฮะ แต่ขอได้ทอยก่อนนะ เพราะว่าอีเมจมันแรงอยู่นะท่านผู้ชมโรลิออนเนี่ย ต้องเอาทอยมากันเขาหน่อยนะฮะ ตัดบัฟฟ้ามา แล้วก็ตัดคีบล่างต่อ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  ลุย โอเค น่าจะได้ทอยพอดีถ้าตีป้อมนี้แตก ปั๊บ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  ใส่เฮ้ยเฮ้ยน้องแม็กโอ้โหไม่ได้มาคนเดียว ไม่ได้มาเล่นๆไม่ได้มาเดี่ยวเรียกว่าเขามาเป็นบอยแบนด์ เข้ามาเป็นวงฮะพร้อมกับเวเลส เกมนี้มันมีเวเลสด้วยเหรอวะเนี่ย <laughs> เวเลสรู้สึกแบบ เวเลสนายเล่นยากไหมเราเข้าใจนายนะเวลาเราเล่น support แล้วเจอเพื่อนเล่นไม่ได้นี่เราเข้าใจนายทันที มันล็อกใครปะเนี่ย มันล็อกใครปะเนี่ยตายังไม่หายล็อกเลสเตอร์เอามาดิ มาไม่ถึงอีกแล้วแม็ก โอ้ย เราสงสารแม็ก แม็กครับ เอ้ยโอ้โหติดฟอสเคปเลยผมก็ติดฟอสเคปมันเหมือนกันแต่มันจะเออมันจะ ulti ใส่อุ้ย คนไปเออสวยงามอีหลีซอสนี่ งามหลายแม่นอายว่าตายครับผมเวเลส ขึ้นบ้านเฮ้ยทำไมมันง่ายอย่างวะเกมเนี้ยหรือว่าผมมาผมมี เอฟ ซี ผมมี เอฟ ซี เป็น Riktor อย่างนั้นเหรอ Riktor Riktor เขาบอกว่าเขาอยากเข้าคลิปเราโอเคงั้นผมลงคลิปให้เขาฮะผมจะลงคลิปนี้ให้เขาอืม โอเค ผมไม่กล้าบอกเขานะว่าผมอัด <laughs> คือเดี๋ยวมันแพ้ไงคือเดี๋ยวถ้ามันแพ้ผมก็ไม่ลงนะแล้วก็มีคนมาด่าก็พี่ทำไมพี่ไม่เอาคลิปแพ้ลงจริงๆผมก็ลงหลายคลิปนะสำหรับคลิปแพ้แต่ว่าบางคลิปเนี่ยก็ เอ่อผมก็ไม่ได้อยากลงนะฮะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมท่านผู้ชม คนที่เข้ามาดู YouTube อ่ะเขาไม่ได้อยากจะมาดูแพ้หรอกฮะท่านผู้ชม <laughs> เขาอยากจะมาดูเกมสวยๆเอออันนี้พูดถึงภาพรวมส่วนใหญ่นะฮะ นี่เกมนี้สวยเฉย อุ้ยแล้วเราได้ทอยด้วยแต่ละแต่ว่าเรายังไม่ได้ขึ้นลองกินุสฮะ อืม อยากจะขึ้นอยู่นะ แต่ของไปไม่ถึงวะมันจบก่อนนะฮะ โอเค ประมาณนี้ฮะก็ยังเล่นได้อยู่นะ Ryoma ท่านผู้ชมเจอแม็ก <laughs> นี่ว่าเจอตัวง่ายเจอตัวง่ายเพราะว่าแม็กเขาก็ตีลังกาไปตีลังกามาฮะเราก็แทงแล้วก็โดดหนีได้นะครับผมตั้งแต่ผมเล่น Ryoma มา Ryoma มันมันจะไม่ชอบโอเมนไม่ชอบแพนด้าแล้วก็ฟลอเรนติโนอีกคนนึงนะครับฟลอเรนติโนที่เล่นช่ำนะเออ Ryoma จะไม่ค่อยชอบนะครับผมแต่นอกนั้นเนี่ยคือได้แทบหมดนะ <laughs> ไม่ชอบจริงๆก็มีอยู่สามตัวนี่แหละฟลอเรนติโนที่เล่นช่ำโอเมนแล้วก็แพนด้าถามว่าเฮ้ยพี่ Ryoma มันไม่ชอบแพนด้าได้ไงแพนด้ามันไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นเฮ้ยเก่งถ้าคนเล่นแพนด้าเป็นอะคือแพนด้ามันมี stun หลาย skill กว่า Ryoma ฮะท่านผู้ชมเวลา Ryoma จะแทงแต่แพนด้ามันพุ่งไปข้างหลังอะเออแล้วเรา ulti อะคือแค่นั้นเนี่ยเราก็แพ้แพนด้าแล้วนะ <laughs> เพราะว่าเรา ulti ไม่โดนแพนด้าเออแล้วก็มันสวนแล้วก็มันได้เกาะมันก็ดูดเลือดอะไรด้วยนะฮะใน patch นี้ เออโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าชอบก็